นี้นะคะ22นะคะ
เอาเด้อจ้า มื้อนี้เด้อค่ะ น้องเพชรน้องพลอย
น้องพลอยได้
หยิบโชคอีกแล้วเด้อจ้า หยิบโชคให้พ่อแม่แฟนคลับ FC ได้เบิ่งได้เห็นอีกเด้อจ้า บ่แม่นว่างมงายเด้อค่ะ อยากให้ทุกคนได้ งวดที่แล้วเห็นบ่ ออกของน้องอีหลีเด้อค่ะ เอาเบิ่งเด้อค่ะ ตอนนี้น้องหยิบตัวใดให้หมู่เจ้าเบิ่งเอาก่อน
ไม่ยังอ่ะ
เห็นบ่จ้ะ
ปาดปาด
ฟัง ฟัง
น้องพลอยได้ 22 นะคะ รอบนี้นะคะ 22 นะคะ
ไม่น้องพลอยเพิ่นเหมาเพิ่นบ่แล้วนี่พลอย
น้องพลอย 22 กับ 27 นะคะ น้องเพชร น้องเพชรก็ 64 กับ 76 นะคะ โอ้ย มีแต่เลขหกเลย น้องน้อง ไม่ยัง
เห็นบ่ เห็นบ่
ปาดปาด น้องพลอยได้ 22 นะคะ รอบนี้นะคะ 22 นะคะ
ไม่น้องพลอยเพิ่นเหมาเพิ่นบ่แล้วนี่พลอย
น้องพลอย 22 กับ 27 นะคะ น้องเพชร น้องเพชรก็ 64 กับ 76 นะคะ โอ้ย มีแต่เลขหกเลย น้องน้อง
เห็นแล้วเนาะค่ะ ทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะค่ะว่าน้องหยิบตัวใดได้ ฟังเพิ่นแล้วเนาะ ได้ยินชัดเจนกันทุกผู้ทุกคนแล้วเนาะ เพราะว่าได้ฟ้าวไปซื้อเด้อค่ะ มื้ออื่นพากันไปซื้อเลยเด้อค่ะ ว่าลอตเตอรี่มันสิเบิดก่อน ห่ามันออกท้ายลอตเตอรี่ ห่ามันออกหน้าสามโต หลังสามโต อิหยังซี้นะ ให้เอาไปซื้อลอตเตอรี่ เดี๋ยวมันสิเบิดก่อนเฮา นี่ล่ะ เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้ว น้องเพชรน้องพลอย ต้องฟ้าวไปเด้อค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าเพิ่นให้โตใดแน่ หมู่เจ้าก็สิได้เอาไปซื้อ นี่ล่ะ เด็กน้อยมีบุญ นี่บ่ต้องห่วงเด้อค่ะ งวดที่แล้วแฟนคลับ FC ก็ได้นำน้องหลายคู่หลายคนเด้อค่ะ บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ ข้อยก็บอกไปแล้ว ก็แล้วแต่หมู่เจ้าสิโชคสิหมานหรือจั่งใดก็ตาม มื้อนี้น้องก็ให้โชคให้ลาภสุผู้สุคน บ่แม่นว่าน้องบ่ให้ แล้วก็สิให้เห็นอีกชัดๆ เด้อ หมู่เจ้าต้องจำเอาเอง หยังเอาเอง ถ้าผู้ใดอยากได้ของดีก็ต้องอย่าลืมเถอะค่ะ อย่าลืม บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกว่า อย่าลืม 25 น้อง น้องเด้อ แม่ๆ ในติ๊กต็อก ว่ามาน้องยกนิ้วนี้ 25 ซื้อให้มันถึงเด้อแม่แม่ พุ้นว่า นี่บางคนเพิ่นเห็นน้องเด้ บางคนเห็น 947 แล้วก็ 47 ต้องมาแรงว่าซั่น นี่ โอ้ ย เบิ่งเอาเด้อค่ะ เบิ่งเอา เดี๋ยวสิว่ายายแสงบ่บอกเด้อค่ะ เดี๋ยวยายว่ายายแสงกินผู้เดียวบ่ได้เด้อค่ะ แล้วก็เลขทะเบียนรถ 4774 ที่น้องเพชรจับอีกโต หมานค่ะ ทุกคน หลานให้โชคแล้ว โอ้ หมานแท้ๆ แล้วค่ะ เอา นี่มาเบิ่งว่าเป็นโตใดเด้อค่ะ หมู่เจ้าเบิ่งให้ชัดๆ เดี๋ยวสิว่ายายแสงเอาให้เบิ่งบ่ชัด แล้วก็ซื้อบ่ทัน ซื้อบ่ได้ อย่าว่าจั่งซั้น มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว วันที่ 15 แล้ว มื้ออื่นก็วันที่ 15 แล้ว น้องเพชรน้องพลอยนี่เป็นเด็กที่มีบุญวาสนาเด้อค่ะ คันบ่มีบุญวาสนานี่ เพิ่นบ่แม่น ถ้าบ่แม่นเพิ่นบ่เป็นเกิดมาเป็นเด็กมีบุญวาสนานี่ เพิ่นก็บ่ได้มาเป็นลูกน้องบอย ศรีชัย น้องแอน อรดีเด้อค่ะ บุญวาสนาศีลมันได้มาเสมอกัน มันได้มาร่วมกัน มันบ่แม่นว่ามันบ่เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้ คือคนเฮาเนาะ มันบ่มีไผที่อิ่ม เกิดอยู่ในที่หม่องหนึ่ง สิมาอยู่กับอีกหม่องหนึ่ง ถ้าบ่มีบุญอีหลี มันเป็นไปบ่ได้ ที่จะมาอยู่ในที่ตรงหม่องสุขสบาย หม่องที่กองเงินกองทองก็ว่าได้จั่งซี้นะ เด็กน้อยสองคนนี้ ฟ้าหรือเทวดาเพิ่นส่งลงมาเกิดคักๆ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ ซั่นเถาะ แล้วเพิ่นเป็นเด็กที่แบบรู้ขนาดขวบกว่าๆ รู้ทุกเรื่อง รู้ทุกราว เฮ็ดอิหยังก็เป็นหมด ให้ลำก็ลำ ให้ฟ้อนก็ฟ้อน ให้จับไมค์ร้องเพลงก็เฮ็ดเป็นจั่งซี้นะ เอา หมู่เจ้าลองคิดเบิ่งดีๆ นะ แล้วเพิ่นมาให้โชคกับพวกเฮานี่ มันเป็นสิ่งที่เฮาควรสิต้องตามซื้อตามนั่นให้มันได้ เดี๋ยวสิพลาดโอกาส เดี๋ยวสิว่า โอ้ย ยายแสงเห็นก็บ่มาเว้าสู่ฟัง นี่แหละ อันข้อยก็สิเว้าให้หมู่เจ้าฟัง ให้เบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งรอบเดียวเด้อ หมู่เจ้าก็ซื้อเอา มันมีอยู่นำซุโตเด้อค่ะ ที่น้องจับมาเด้อค่ะ เอาเบิ่งเด้อจ้า นี่ เห็นเด้อ เบิ่งค่ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งคักๆ เด้อค่ะ เอา นี่ นี่ ให้เบิ่งเต็มๆ แล้วนะคะ แล้วหมู่เจ้าก็อย่าลืมอย่าพลาดโอกาสเนาะ มันเป็นโอกาสดีๆ บ่แม่นว่าให้มางมงายเด้อค่ะ บ่ได้ให้มางมงาย เพียงแต่ว่า เฮาซื้อ บ่ต้องไปซื้ออันหยังให้มันมากมายเกินโต เอาพอได้ลุ้น เอาพอได้แก้ไขชีวิต ทุกคน ข้อยก็เชื่อว่าตอนนี้เนาะ เศรษฐกิจบ้านเมือง มันก็ย่ำแย่ อันหยังก็แพงไปเบิด อันหยังก็นั่นไปเบิด ลำบากไปเบิดกันสุผู้สุคนแน่อยู่ค่ะ เพื่อให้ผู้ที่เพิ่นก็มีความลำบาก ได้เล็กได้น้อย ได้ค่าพริกค่าน้ำปลา มันก็ยังดีเนาะค่ะเนาะ สำหรับนี่ ต้าวแฝด เห็นบ่ นี่เพิ่นไปหยิบมาแล้วเพิ่นก็มาทำบุญเด้อค่ะนี่ คุณยายแตนใจเกินแสน ก็พาหลานไปทำบุญ เห็นบ่ค่ะ ให้หลานหยิบลอตเตอรี่ให้แล้ว ก็พาหลานเข้าไปทำบุญในโบสถ์เด้อค่ะ นี่ล่ะ มันแฮ่งอีโชคอีหมานเด้ค่ะ นี่เต้าแฝด ผู้หนึ่งตาก็อุ้มอยู่พุ้น ผู้หนึ่งก็ย่างเล่นอยู่ เห็นบ่ค่ะ พุ้น จับลอตเตอรี่แล้วเพิ่นก็ไปทำบุญ นี่ล่ะเนาะ ก็อยากให้ทุกผู้ทุกคนอย่าลืมอย่าพลาด บ่แม่นเตรียมปากกามาจดไปไว้เด้อค่ะ ซื้ออันใดก็ซื้อ แล้วแต่อีไปซื้อ มื้ออื่นยังซื้อลอตเตอรี่ทันอยู่ ผู้ใดไปหาทันก็หิฟ้าวไปหา หิฟ้าวไปซื้อ มันสิพลาดโอกาส เอ้า มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่พ่อแม่แฟนคลับ FC ผู้น่ารักฟังส่ำนี้ล่ะค่ะ หากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า